ก็โดนหนึ่งลูกกิฟเลย
เปิดกล่อง
เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเวเฟอร์บัวไคนะครับ
พอเกียร์แล้วก็ตรงนี้ก็หายหมดเลยที่เกลี้ยง
บูเวเฟอร์บัวไคครับผม
อืม
อยู่กันนัดแล้วก็พวกพ้องมากมาย
ไม่ได้โทเค็น
เราจะต้องเปิดของมาแล้ว
ได้กิฟต์อ่ะ
ครับผม
เป็นของที่สั่ง pre-order ไว้นะครับผมก็
ไอ้เหี้ยโทเค็นหายสัตว์มาเกินไอ้เหี้ย
ลายกล่องนอกก่อนเลย กล่องหนึ่งมียี่สิบชิ้นนะครับผมก็แล้วก็มีการ์ดทั้งหมดสามสิบลายนะครับผมคะกันโอเคครับ
อ่า
อ่ะ เริ่มเปิดกล่องกันเลยเลย
เราต้องกรีดก่อน
แกะ
แล้วกำลังนี้อันตราย
อืม แกะตามสบายเลย
พยายามแกะแบบรักษาสภาพกล่อง
อืม
จริงพี่
ฉีกได้เลยเออ
เอ้ยกำลังดี
เราจะโดนยิงลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
อ่า
ไม่น่าหรอก
ไม่ไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวเราค่อยไปตัด
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งแบ่งออกเป็นฝั่ง
ต้องเปิดทำไมอ่าแบบ
มันจะฝั่งหนึ่งมันจะลายหนึ่งมันจะมีสลับลายกันนี่
ฝั่งใช่ อ๋อ โอเค
ลายมันจะต่อกัน
อะไรซิ่งวิ่งเลยใช่ป่ะ
อ๋ออ๋อ
จะเป็นอย่างนี้
สองนักเรียนต่อกันสองโรงเรียนอ๋อ
อ่า
เออ สวยดี
อะไรซิ่งวิ่งเลยใช่ป่ะ
ก็
เดี๋ยวแบ่ง
แบ่งกันคนละฝั่งไป
ได้ได้
อ่าเราเอาฝั่งนี้ไปตังเอ้ยตังเอาฝั่งนี้ไปเลย
ได้พี่
พี่ก็เอาฝั่งนี้ไป
ง่ายไหม
โอเค
ง่ายไหม
อือ
แต่ง่ายหายแวน
มิกเปิดได้เลย
เข้าเลยตัดพลัง
อ่าเปิดแบบ เอาฉีกจากข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังโอเค เปิดข้างหลังมันเปิดการ์ดนะ
อ่า เพราะว่าเออ จะได้ดูกัน
การ์ดอยู่ข้างหลังใช่ไหม
อ่า
ชิโตมิสเทลาเลลู
นั่นแหละ
อยู่ที่เกอร์พลังแวน
ขอบคุณจ้ะ
อ่าอึ๊บอ๋อ
โอ้ โทคิว่ะ
อุ้ยโทคิ
ใบแรกก็เป็นโทคินะครับ
ทีนี้เข้าให้แวน
ภัยสังคม
ผม เอ่อ maid ที่ทำให้พวกเรากลายเป็นภัยสังคม
จริง
ไม่ใช่อีกคนนึงเหรอที่มีหู
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนั่น
ก็มาด้วยกัน
นั่นคนที่มีหู เดี๋ยวนะ คนละโทคิกันปะ
อ่าแป๊บนะ
โอเค
โอเค ค่อย
เวเฟอร์เหรอ
อ๋อมันก๊อปไอ้เหี้ยนั่นเลย
ๆชึบ
อ๋อ เวเฟอร์อยู่ข้างในนี่นะ
ใช่อยู่ข้างในผมยังไม่ได้เอามา
กินเลย
เออ
อ๋อมันก๊อปไอ้เหี้ย
อันนี้ใช่ว่าจิคาสึ
จีนัสึครับผมจีนัสึครับ
แอปเปิลเฟส
ก็
ปวดแวน
โอเค
สองใบแล้ว
อันนี้ของบิ๊กอ่า ไว้ฝั่งนี้ก่อน
อืม ตามสบายเลยตามสบายเลย
คนละฝั่งคนละฝั่ง อ่า
หวานมาก หวานมาก
วัน
ชีส
recommend เป็นไง
ไม่คอมเมนต์
มีขนมแล้วก็แถมของครับผม
ไอ้เหี้ยนี่ด้วย
ขนมกินได้นะครับ
เจนี่
ผมผมคงกินไม่หมด
ผมคอ
เจนี่
เฮ้ย ชิโรโกะน่ารัก
ก็อ๋อ
น่ารัก
เอ้ยไม่ใช่ครับ อันนี้มัน อ๋อ เป็นไอ้นี่ลายพิเศษ
ลายพิเศษ
อ่าห้าลาย
เฮ้ย ชิโรโกะน่ารัก
จะเป็น
อ้าวเสียงแตกแล้วหนึ่ง
แบบนี้ครับผม โอเค
น่ารัก น่ารัก ชิโรโกะชอบชอบ
แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆก่อน
อ่าชึบเฮ้ย
ฮินะ
อ่าฮินามาแล
อ่าแจ็คพอตแตกโอเค
้วฮินามา อืม
อยาก อยากถาอยากแกะด้วยอ่ะ
มาโตนาคุชิโรชิไกระ
เดี๋ยว โอเค
คนไทย
อ่ะ ขออนุญาต
ว้าระวังเดี๋ยวพี่
โอเคขอบคุณจ้ะอ่ะ เราก็จะเปิดไปสองคนเลยแล้วกันครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องแบบ
เปิดเปิด
ไร้มารยาทหน่อยนะฮะ
ไล่มาเลยอะไม่น่าเป็นไรเฮ้ย อยากใครอ่ะ
ใครอ่ะ อ๋อ อากาเนะ
คันนี้
อากาเนะนะครับผม นะ
วายวายเป็นไงครับ recommend จากการคนกินเวเฟอร์
อร่อย
เอ้ย ได้
เวเฟอร์มันแล้วแต่ปากคนจริงๆอะ
โนกา
เดี๋ยวกินทีหลัง
อืม
คือถ้ากินเยอะๆติดๆอ่ะ
ที่เหลือ
ได้
มัน
เข้าเลย
ครับผมได้
หวานแต่ถ้ากินแบบ
ได้ครับได้ มันเป็นวานิลาครับผม
ค่อยๆอ่ะมันอร่อย
เข้ามา
พี่ก็สี
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
จะกินตีวันนี้ไง
อุ้ย
ดอ
อ้า
อ่า
อาลิส
ฮิวทิกเกอร์
อลิสครับผมอลิส
สวยสวยสวย
เอ๊ะเครื่องดูดฝุ่น
เอ้ยไม่บูลลี่ไม่ลูก
เฮ้ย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  เรา
ไม่บูลลี่
พี่ใบ
เรา
ลูกสาว
แรกก็
นี่นะ
ฉันอย่าอย่าบูลลี่ลูกสาวฉัน
ดีนะ พีจีรอดได้
ห้ามบูลลี่ลูกสาวฉันเด็ดขาด
เรานะ เฮ้ยอันนี้ชอบสวยสวยลายข้างหลังก็สวย นี่นี่นี่
เป็น memorial อยู่ข้างหลัง แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น
เหมือนปกเกมที่มันแจกเราว่าโอเค
ใช่ อันนี้ของพี่เป็นอ๋อ เซริกะ
เฮ้ยดีจัง
ผม
เนี่ยบิ๊กอารมณ์ถ้าเปิดแกนโตออกจากเวเฟอร์นี่ก็คือแบบว่าอย่างนี้แหละ
ประมาณนั้นอะ
ครับผม
หวานเจี๊ยบ
เซริกะนะ
อุ้ย
เจี๊ยบ
ฮารุกะ
กล้องมันไม่โฟกัสอะโอเค
ฮารุกะนะครับ
ฮะฮารุกะเหรอ
นี่
แต่หวาน
ฮารุกะ
ครับ
มาก
ว้าว
ผมกินไม่ได้ผมปวดฟันอยู่
เอาจริงๆ ตั้งแต่ L2D ฮารุกะออกมาก็
กินไม่ได้ผมปวดฟันอยู่
ยอดเยี่ยมอยู่
อืม
เย่
ไปต่อ
เปิดต่อเลยเลย
ตอนนี้
โอเคค่อย
พี่ก็ยังไม่อ่าพี่ได้เซริกะไป
ตอนนี้พี่เป็นคนกินหวานมากครับตอนนี้กินไม่ได้ปวดฟัน
อืมค่อยค่อยค่อยรู้วิธีการฉีก What the fuck
เดี๋ยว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 กู
เมื่อวานเจอผมเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบลิขสิทธิ์ไม่ทันใจเย็น
โอ้
มันแข็งอ่ะแล้วปวดฟัน
ยูสุ
อ๋อยูสุครับผม
ด้วย
ครับผม
ครับ
สวยนะ
โอเคอันนี้ก็หมดฝั่งแรกแล้วนะ
สวยสวยสวย
อ่า ผมก็เริ่มอีกฝั่ง
เหลือของพี่นัทซองสุดท้าย
ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
เจ็บสองใบ
อันนี้ก็หมดฝั่งสุดท้ายของฝั่งขวามือ
โอโล
อะเป็นลุงครับผม คุณลุง
โอ้ย
คุณลุง
ลุง
คุณลุงโฮ โอเคถือว่ายอดเยี่ยม
หมดโอเคฝั่งแรก
โอเคครับผม ฝั่งแรกหมดแล้วนะ
เราค่อยมาไล่กินกันทีหลัง
อ่า
แล้วค่อยมาไล่กินด้วยนะ
อ่า
อ่าฮะ
โอ้ยเริ่มหลังแล้วเอา
ไป
โอเคครับผม
ฝั่ง
นี่การพี่นึกภาพอะมองไปเพื่อนแล้วบอกว่าแกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
พวกใจบาปพวกลือ
เฮ้ย อิโอริเฮ้ย
เรียกขาเรียกขา
บิ๊กอันเนี้ยพี่เบส พี่เบสตัวยอิโอริ
เรียกขา
อิโอริครับ
อ้าวแอสซิส
เออเวลาเราเห็นอะไรแบบนี้เราต้องขอเลียอะอาซึนะครับผม
อืมใช่ไหมเหรอครับไม่ไหนเหรอครับ
ว่า
ก็ถือว่าเป็น
ภัยสังคม
ภัยสังคม
เอาไม่ใช่เหรอ
เราเราเป็นภัยสังคม
อันนี้ของจริง อันนี้ภัยสังคมจริง
ออเดอร์ด้วย
ภัยทั้งเราทั้งตัวละครเลย
เออ
เฮ้ย
ไม่ไม่คน
อันนี้แค่โมโมอี
โมโมอิอาคนพี่คนพี่แฝดคนพี่ฮะ
ไม่เอาชนะเหรอพี่เขาเขาไม่ชื่อโอวารีเหรอ เขาไม่ชื่อโอวารีเหรอ
ใจเย็นเย็น
โอลี
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเหรอเพิ่งเห็น
เดี๋ยว
มันตีไม่เข้าด้วยว่ะมันเจ็บ
อ้า สริกา
อาเซริกะเปิดได้เมื่อกี้
โอนาจิมิจิโนเลนากาสุรา
ยังขาดใครบ้างไม่รู้อะ
มึงก็เก่งเนาะ
อาอาโกะยังไม่
ท่าของคนอ่อนแอ
กูเห็นมึงเล่นวัวใครว่ามันเดือน
เจอ
พี่โนพี่ไงพี่โนว่า
เดียวมึงจำชื่อได้เยอะจังวะ
หาอยู่
รอ
ชิโรโกะมาแล้ว
อืม
ได้ไปเลย
เอ
เข้าเลย
โอเค ตรงนั้นชิโรโกะตรงนี้เป็นมิโดรินะฮะ
ครับพี่เมา อุ้ยปั๊มตกแย่แล้ว
อ๋อแฝดพี่แฝดน้องได้ อ่า ทีม อ่าแปลว่าทีมชมรมเกมได้ครบแล้วฮะ
เฮ้ย ชิโรโกะเฮ้ย สวยอ่ะ
ชิโรโกะ
เฮ้ย ข้างหลังชอบ สวยสวยสวย
ก็แปลว่าทีมชมรมเกมได้ครบก่อนนะครับผม ในกล่องนี้
ฮิวทิกเกอร์
สี่คนเลย
ไม่ชอบเช็คคิวไปสองรอบ
มีโฮอิมิโดริ
ที่เป็นไรวะ
ไม่รู้ไอเด็กนี้ก็เป็นอย่างนี้ปกติ
ยูซุ แล้วก็อลิสึครับผม
ตัวตายเลยขนาดนั้นวะ
มันรู้ถึงภัยภัยอันตรายไงล่ะ
เดี๋ยวมาให้ดู
คาริน คาริน
มันรู้ถึงอันตรายยังไงล่ะ
อ่า สิ่งที่เราสิ่งที่พวกเราภัยสังคมทำก็คือการที่เอ่อพอเห็นสาวผิวแทนแล้วเกิดอารมณ์มากกว่า
ต้องมานั่ง
What the fuck
สาว
อันอันนี้ไม่รู้ไม่เข้าไม่ถึง
อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไปอะ
อันนี้เข้าไม่ถึงครับ
ความเชื่อส่วนบุคคล
เออไม่ไม่รู้อ่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคล
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะแต่พอดูใน story ก็คือแบบอ่ะทำไมเซนเซเขาต้องมีอะไรกับสาวผิวแทนนะเนี่ยแหละ
ไม่เข้าใจครับ
เราไม่ตีตีก่อน
ใช่
เซเซเกมนี้ค่อนข้างจะแปลกๆ
เพราะว่าเผื่อได้เผื่อได้
เข้า
trigger ใช่ไหม
เข้าเลย
แล้วมันขอเยอะกว่าห้า
โอเคครับ
มุดอ่าเด็กดื้อของแสงเด็กดื้อของทุกคนนะครับผม
มิซุกิ มุซุกินะครับ
โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่สามซอง
อ่ะทีเดียวนะ
ไม่ขอห้า
สุดท้าย
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะมา
แล้วตอนนี้ก็คือ
ไอ้เหี้ยก้าว
สมุยเวเฟอร์
เดี๋ยวนับก่อนนะ
เดิม
กันทีหลัง
หนึ่งสองสามสี่อ่าเดี๋ยวอ๋ออ่าถ้าสามซองมันก็
สิบสาม
ไลท์เดอะวันการ
อ่าสิบเจ็ด
บัน
โอเคสิบเจ็ดลายจากสามสิบ
ฉันไม่ได้บอกแกเหรอว่าฉันใส่บันสองใบอ่ะ
โอ้ก็เกือบครบนะ ยังไม่ซ้ำหน้าด้วย
อ่ากล่องหนึ่งน่าจะไม่มีซ้ำหน้าจากที่ดู
หรอ
โซบัสกดอีกเลย
เฮ้ย
อ๋อ
อาโก
อ้าวเฮดเฟอร์บิกทีมได้ครบครับผมเอ่อ
อาโกนะฮะ
ทีมคณะกรรมการวินัยได้ครบ
ฉันใส่เดียว
อ่ารู้ครับ
เอ้ย อารุ
ที่ที่เข้าดิกเกอร์ผ่านเลย
มีมมีมแห่ง Unwelcome School เราต้องเปิดเพลงไหมเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้นะ
ก็ได้นะพี่
ฉันใส่เดียวได้เด็กนี้
เพลซองสุดท้ายอะ last pack
อ่าแล้วลาสเป็นอะไร
นายก็ลองตีดูสินายอาจจะฮิวก็ได้นะ
The Last ออกมาจะเป็น นักเรียนสุดน่ารักของผมหรือเปล่าครับ ยูกะจังอะไรอย่างนี้ อ๋อไม่ใช่นะ
อ๋อ คุณแม่ฮะ
เป็นโนโนมิ
โนโนมิ
นี่
ก็ถือว่ายังไม่เจอคุณแม่ของพวกเรานะครับผม
หมดแล้วแล้วกันไม่ชอบอาร์ทีหรอก
คุณแม่พวกเราผมไม่รู้ว่าใคร
อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งแทนกล้องข้างบนกันหน่อย
ใช่ อืมมุมสูง
มุมสูงกันหน่อยครับ ถ้ามุมสูงตอนนี้ที่ได้ครบทีมก็คือทีมนี้ข้างบน
ข้างบนนี้น่าจะครบ
ครบ แล้วก็มีเอ่อทีมกรรมการวินัย
ไม่มีจับลูก
กรรมการวินัยครบ
กรรมการวินัยที่ครบแล้ว ก็ถือว่า
เข้า
ไม่เกลือ
ค่อนข้างยัง
สี่สิบหกสามหกสี่สิบหก
ยังไม่ค่อยเกลือ
เข้ามา
ไม่เกลือ ไม่เกลือ
ยังไม่เกลือ
ครบไปสองทีม
ครบไปสองทีม
ไม่มีอะไร
เพลงปลุก
ยี่สิบสามทีเดียว
เพลงปลุกอารมณ์ในตอนนี้
ยี่สิบสาม
ขอเวเฟอร์ก่อน
โอเคครับอ่า
ยี่สิบสามสองที
อ่า
วันนี้ลาเหรอพี่
ใช่ ทีมอาบิดอสเหลือคนเดียวก็คืออายาเนะครับผม
อร่อยนะ
ลอยลอย
แต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่มันจะชอบมากกว่านี้
ตายไปซะ
อืม
อย่า
มันในนี่ไงรถ
บัมสกิล
รถเวเฟอร์มันมันเป็นพื้นฐานอะ
เป็นคุณจินเหรอคะ
ตัวนี้โบนะสี่พัน
อ่า
สนามมากกว่า
เราแค่คิดว่ามันเป็นสตรอเบอรี่
แล้วก็
มันก็จะเป็นสตรอเบอรี่เว้ย
ทีม ทีม CNC ขาดแค่หัวหน้าครับผม
สตรอเบอรี่หวานมากหวานวานิลาเลย
สิบสี่ฮิตกิว
โอ้
บันตี
ไอ้เจ้าพวกนี้โอเคครับกล่องแรกหมดไปครับอย่าไปต่อกล่องสองกันเดี๋ยวพอไหม
นี่ล่า ยี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
อ่ะ
อ้าวมา
แกะกล่องสองต่อเลยครับ โอเคครับ
ใช่ครับ
ก็กล่องแรก
หมุนให้ดูอีกทีนะครับ
โอเคครับผม
นี่ก็ได้นี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมมังกร
ไม่ใช่เหร
แล้วแล้วเพลงธีมฉันรู้จักเลยนะเพราะฉันชอบ
น่า ไม่ มังกรมันเป็นลูอาร์ตตัวนั้นน่ะ
คุณพ่อคุณแม่อร่อยจริง
รู้แล้วรู้แล้ว แต่ประเด็นคือ
นี่ไงเขาเอามาจาก
อืมทำครับ
ดิสนีย์ทำนะมึงไม่เคยดูเหรอ
ยี่สิบ
อ่า
ไอ้ How to Take Your Button
ยี่สิบหก
อืม
อ่า อันนี้เราเริ่มฝั่งซ้ายกันก่อน
ได้รอบนี้เราจะฝั่งซ้าย
สามสิบหก
รอบที่แล้วเราเริ่มฝั่งขวาไป
สี่สิบหก
เราจะได้คุณภรรภรรยากับคุณคุณนักเรียนจอม
อ่า
NTR หรือเปล่า
อ๋อโนอายังไม่ออก
ใช่ใช่เรา
หนึ่ง damage
อ่านี่ไว้นี่
เรายังมีเป้าหมายหลักอยู่คือสองคนนี้นะครับผม
เรายังมีโนอาอยู่ใช่ไหม
ใช่
ผมยังมียูกะอยู่ในใจ
ไม่มีคลี
โอเค
เป็นหมื่นล้านขำ
เออดีมาก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตั้งแบบนี้เรากล้องตั้งกล้องมันตั้งไม่ได้
ได้ อืม
ยี่สิบหก
แป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวดูก่อนดูมุมก่อน
สี่หกห้าหกหกหก
โอเคไหม โอเค
เพื่อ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 ความโฆษณาให้ชัดเจนขึ้นครับ เราเรา
เออ
มันก็ตอนเขาก็น่าจะมีเปิดมาดูด้วยครับ
โอเคครับมิโดริซ้ำนะ
อ่ามิโดริโอเค
แต่อันนี้มีอย่างหนึ่งนะพี่ตั้งตรงเนี้ยเซ็นเซอร์ง่าย
ครับ
เดี๋ยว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 
แกงอ่ะเราอ่ะ
ใช้ได้เหรอ
แกงเพื่อนอ่ะ
ชอบแกงนะ
มิโดริโอเคหนึ่งคน
ชีวิตไม่ขึ้นเลยแย่จริง
จริงครับ โอเคซ้ำ
โอ้ชิโรโกะซ้ำโอเค
เอ้ยเอ้ยเออ
เอ้ยเซริกะ
เซริกะ อันนี้ก็ซ้ำเหมือนกัน เป็นเอ่อคาริน
โอเค พี่งั้นผมน่าได้น่าจะได้เซริกะ
โอเค เดี๋ยวเราก็ดูไปแหละว่าเออ ขอให้มันไม่มีซ้ำ
โอ้ยไม่มีซ้ำก็คือครบเซตอะขาดอีกสิบแบบ
เยอะอะ
เฮ้ยยูกะยูกะ
เฮ้
โอเค
อะไรที่สุด
นี่แหละชอบชอบปกเกมนี้แหละ อันนี้ของยูกะสวยสุดเลย
อ่ะรู้อ่ะ <laughs> ซ้ำ
บอกแล้วยูกะแล้วออกกับมือผมเท่านั้น
สมเป็นนายจริงๆน้องชาย
บอกแล้วพี่ว่า
โนอาป่ะ
นักเรียนที่
เฮ้ยมอนเหรอ
ไออาโกะอาโกะอาโกะ
ไม่ไม่ไม่อาโกอาโก
ว่ากูได้ NTR แน่เลย
อย่า
อานโนโนมิยเอ้ยแต่ทุกวันนี้ก็แบบ เขาก็เล่นมีมกันนะว่าเออถ้าสมมติว่าเซนเซที่จะ
โดนบังคับต้องกิน
พูดอะไรนะ
มันแก่กันเร็วยังวะ
แล้วแล้วแล้วรีบกินเฉยเลย
โดนสแปม ไอ้บิ๊กโดนสแปม
คือแบบกูโดนบังคับกูต้องแดกอ่ะมันก็ต้องกินให้หมดอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ได้บอกว่า เออ ต้องต้องกินหมดนะ
มันต้องกินเหรอน้อง
มันต้องกินเหรอวะ
บุสกิโอเค
พรุ่งนี้ไปเยี่ยมกูที่โรงพยาบาลด้วย
อ่ะ ได้ memory
มึงเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้ไม่ใช่หรือเปล่า
โอ้ memory
memory ครับผม
ก็ใช่ไง
เป็นเอ่อกลุ่ม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
memory มีกล่องระบายเนาะ
น่าจะมีกล่องละใบ อันนี้เป็นเอ่อรูปตรงสองจะจำไม่ผิด
เล่นไม่ได้
ของสะสม
มันเป็นของสะสมเฉยๆครับผม
แล้วอยากเล่นก็มี มีวิธีเล่นอยู่
เนรู้อ่า อันนี้ใบใหม่
อ่าซีซีครบแล้ว
แปลกต่อพี่
โอเค
สิบใบแรกถือว่าดี
โอเค เรายังเหลือโนอาที่ต้องลุ้นต่อ
นี่นึกว่าแบบถือไปสังคมอ่ะ
ใช่
แล้วก็แป้ง
อ่ะไอพวกนี้เอาลงนี่ก่อนก็ได้พี่
โอเค
มันจะได้ไม่หล่น
โอ้ยเหี้ย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเสียได้ขนมเล่น
เป็นยังไงพี่
ไอ้พวกเนี้ยจิตไม่สะอาด
อะไรเนี่ยพี่บอส
ที่กูบอกเล่นได้
คนมนุษย์เรามันก็ไม่สะอาดทุกคนแหละครับพี่
ฮะ อ๋อเพียใคร
อ่าน้ำไม่ดี
เอออิโอริโอเค
พี่พา
โยริโอเค
อันเนี้ยเดี๋ยวเอาไปล่อพี่เบสแล้วแบบพี่เบสพี่
ก็จะขายยังไม่รู้ราคาเหมือนกันแหละแต่
รอดแต่รอดไปนะจันคุง
อืม
ก็ถ้าราคามาตรฐานมันก็
รอดท้องมา
กี่มีตัว
น่าจะประมาณตามตามซองที่เขาเปิด
มันก็ไลท์กีโอเหมือนเดิม
อืม
จริงเหรอวะ
โมโมอิ
ไม่อวตารไม่บัตเตอร์เบด
รู้สึกเริ่มซ้ำเยอะแล้วจนจนเริ่มกลัวแล้ว
อวตารกูเลย ล่างอวตารกู
ใบใหม่ที่ผมมาตอนนี้มีแค่คิวกา
ยูกะ
ไอ้กี่มี
กับนี่
วัดเบดกูมีร่าง
เนรุ
เอ้ย
อวตารกีโอ
โอ้อาเมโมเรียลมีสอง
เอ้ย Memorial Memorial สอง
อาเมโมเรียลมีสองแล้วครับ
บล็อกเอ้ยบล็อกนี้เฮงดิ Memorial สอง
ก็มันก็อ่า random จริงๆอะไร
ชีไกนะคานาเต
ก็เลย
เฮ้ย
คอยดู
อะไรนี่กันทำไมบนี่
เอ้า
สิบห้า
เอาไปดิ
หาละ
รินัสึ
แปลว่าที่ออกยากน่าจะเป็น Memorial
ไปดู
ก็น่าจะมีตัวละครบางตัวที่น่าจะออกยากครับผม
กิโอ
โอเคพี่ Memorial สามใบ รอบนี้
โอเค
อันเนี้ยผมน่า
บ้าตีสี่เหี้ย
อ่า
สิบสี่ไม่เกี่ยว
น่าโดน
โดนแน่นอนไอ้ตัวนั้นอ่ะนี่คือโดนแน่นอน
เดี๋ยวเราก็มาดูผลลัพธ์รวมในในแต่ละ
นี่โดนแน่นอน
ไม่มีโหดแล้ว
ฝั่งกัน
ขอห้าบาทเอง
จริง
ไม่มีจะให้
แต่ละบล็อก
ให้หมื่นเลยใจดี
โนอาใช่ไหม
เข้าเลย
โดน โดน NTR ของจริง
ว่าแล้ว
เออ
ส่งไปพี่นัทว่ะ
ไม่คือไม่รู้นะแบบ
เอ้ย
ตัวเองก็เป็น
คายโยโกะ
โอ้
ออกใบใหม่ปะ
คือตัวเองแบบว่าเออ ถ้าเป็นแบบเป็นพวกประเภทมี waifu แล้วแบบอ่ะ waifu ตัวเองแบบมีเพื่อนแล้วแบบอ่ะเพื่อนมาชอบเราอ่ะเออแหละเราโดนทางนั้นก่อนอ่ะ
ไหนดูโนอาหน่อยเป็นไงบ้าง
เราอะ comedy จัดเลย
เอ้ยสวยนะ
สภ สภาพแบบไปทะเลาะกันตรงโน้น
เออ
ทะเลาะกันไม่ได้กินกันเอง
ไม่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 เออยังไงวะ
มันจบตรงนั้น
เฮ้ยเพื่อนพี่เขาชื่อวินเว้ยเขายกตัวอย่าง
รู้เรื่องอีกแล้ว
เขาเขายกตัวอย่างอย่างหนึ่งว่ะ
อะไรนะ
ไม่มีนามสมมุติเลยไอ้เหี้ย
คุณรู้จักคีระยามาโตะไหมครับ
คิระยาวะโตะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาลบฮิว
เฮ้ย
อ๋อได้แล้วน่ะ
อะไรอ่ะ
โนโนมิ
อ้าว
มันหลบฮิว
อ้าวอ๋อ แสดงว่าหนึ่งกล่องน่าจะมีซ้ำจริง
นานี้โซเด
ๆ ครับผม
เอ้ยสามโนโนมิฮะ
โนโนมิมีสามแล้วอะตอนเนี้ย
สามใบแล้วเหรอ
ใช่ใช่เพราะกล่องที่แล้วก็ได้กล่องหนึ่ง
หมดจบนี่แหละเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
เยี่ยมไปเลย
Memorial ครับผม
เฮ้ยบอกนี้โมเรียลเยอะจัง
กลุ่มกลุ่มหกแปด
สี่แล้วนะ
ก็ Memorial มันจะ
ไกล
สามรายการ
มีทั้งหมดห้าแบบมั้งถ้าจำไม่ผิด
เราเล่นแล้วไว้
อยาก
อีกแบบหนึ่งจำไม่ได้
อีกแบบน่าจะยังไม่มี
น่าอ๋อน่าจะเป็นไอ้นั่นไอทีมทีมของฮิ
เออเฟกการ์ด
บ้าบ้ามั้ง
นะ
เซโน
กล่องสุดท้าย
นี่เลยไอ้
อายาเนะครับผม
อายานี้
บันอีก
หมดแล้ว
โอเคครับ
แล้ว
โอเคครับ อ่ะมา
ฮะดาเด
เดี๋ยวดูมุมสูงแล้วค่อยมาดูรูปรวมทั้งสองกล่องนะครับผม
บันอีกแล้ว
เดนแพนหรือเดนดีนี้เฮ้ยอ๋อดีสี่สาม
ครับผมก็กล่องนี้ก็คือเป้าหมายหลัก
Memorial เยอะมาก
เป้าหมายหลักเราครบครับผม แล้ว Memorial ก็เรียกว่าขาดแค่ลายเดียว
แวน
ครับผมแล้วก็สองคนนี้นะฮะ อีกแล้วนะ
มาพร้อมกันในกล่องเดียวด้วยแหละประเด็น เหมือนแบบว่า
อยากมาด้วยกันจริงๆนะฮะ
ไม่ไม่เหมือนแบบเปิดเจอภรรยาแล้วแบบมีมีแบบมีมีกิ๊กมาตามหลังมาแบบ
มีเพื่อนมา
กิ๊กบอกว่ามามาเข้าบ้าน
สี่สามป่ะ
มาขบ้า
ไม่ไม่เชื่อครับผม
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผลรวม
ที่พลังเลย
แวน
โอเคครับผมก็
อ๋อนะ กูไม่ได้อวยอะไร
ตามนี้ครับผม สองกล่องนี้กล่องแรกนี้กล่องสอง memorial ถือว่าได้เยอะแล้วก็ได้ซ้ำอยู่ด้วย
Memorial อ่ะกล่องกล่องสองอะ
แล้วก
ดองกันอยู่ตร็งนี้
ครับผมก็บอกกับทุกคนนะครับ ที่อยากจะเปิดกล่องนะครับผมว่ามีสิทธิ์ซ้ำนะครับผมระวังหน่อยนะครับโอเคครับ
จำได้นะครับในกล่องหนึ่ง
ก็สำหรับการเปิดกล่อง Blue Archive Wafer ก็จบลงในเพียงเท่านี้ครับผมต้องเจอกันนะครับผม
ขนมอร่อยนะครับ รีวิวสำหรับคนอยากเป็นเบาหวาน
กล่องสองเดี๋ยวมาเปิดกันต่อ
แต่ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวรอ pre-order โอเค ไม่ต้องห่วงทำคลิปกล่องสองแน่นอนครับผม แล้วเจอกันครับ จะเปิดกันก็ต้องดูกล่องก่อน สิ่งที่อยู่บนฝากล่องโอเค ข้างกล่องนะฮะ แล้วก็
มากูพร้อมเป็นกระสอบทรายแล้ว
ตั้งกล้องเสร็จแล้ว
กูพร้อมเป็นกระสอบทราย
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวแต่ตั้งกล้องแต่ตั้งกล้องก่อน
อ่ะ อันนี้ตั้งยัง
นั่งนั่งเลยนั่งเลย
โอ้โห สีดูหวานแหวว
ก็
โอ้สีหวานแหววอะ
อ่ะ แกะเลย แกะแบบเนี้ย อ่ะเพราะว่าขนมขนมข้างในแล้วก็จริงๆการ์ดออกมาเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อผมได้รูปแรกเป็นรูปรวม โอเคครับ อ่าไม่ไม่ดึงแค่ ดึงแค่ตัวการ์ดออกมา
อ๋อไม่อยู่ข้างในมองไม่เห็น
อ่า เฮ้ยไม่กล่าว
นี่เก่า
แจ๋ว
ได้ราคาดีอะสินะ
ไม่ไม่ไม่ราคาส่วนเฉลี่ยมันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าเออใครก็อยากได้ตัวอะไร
ได้
มันก็จะให้แพงกัน โอเคใบที่สองอ่า เปิดไปเรื่อยๆเลย เราก็เอาขนมมาใส่ต่อ มา อ่ะทานได้เลย
อ้าว
ทานได้เลย
อ่ะไอ้น้อง
รู้งานดิ
อ่า อ่า เซรีนาครับผม โอเครอแป๊บหนึ่งนะทีละคนทีละคน อ่า
ได้
ทานได้เลย
ได้มิกาละ
อะไรรอบนี้คาราเมลเหรอ
อยากได้ชิโรโกะ
เออทำไมมันคาราเมลวะ
ไม่รู้
เออ เนี่ยเมื่อคราวก่อนมันเป็นนมคราวนี้มันคาราเมล
อยากได้ชิโรโกะครับ
เริ่มมาคาราเมลปุ๊บ
ชิโร่โกะไม่มีนะ
อ่ะแก๊งพยาบาลอีก
ใครอ่ะ อ่า แก๊งพยาบาล เอ่อ
คาราเมลแล้วเป็นไงบ้างหวานไหม
อาฮานาเอะ
หวานก็รอบที่แล้วอีก
ใช่เหรอ
เออ
คนบอกทีคนนี้ไม่ใช่คนที่น้องเจอใช่ไหม
ตีเดียวกันเลยนี่หว่า
เป็นไงบ้าง
มีไหนปะใครอ่ะ
ผมไม่ไหวแล้วผมไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
จบแล้วว่า
เอาเซาลีว่ะเอ้าเอ้ย
ซาวลิ
ใจไม่ออก
อ้าวซาวลิ
เอ้ยเซาลีออกมาสองพร้อมกันซ้ำอ่ะซ้ำเซาลี
ไม่เป็นไรบัตรเล็บเรา
เอ้ยได้ซาวลิซ้ำไม่ใช่
โอ้ย
ซ้ำครับซ้ำเดี๋ยวไอ้ใบซ้ำก็เก็บไปขายที่หลัง
น่าเศร้าลีจัง
ทานได้เลยทานได้เลย
ซาวลิหน้าเขา
จะหลุดพี่เทิร์นติด ผมไม่ได้เป็นโซน่าแต่ไดบูทบูท
ใครอ่ะ อ๋อโคฮารุ
คือแบบพี่บอกพี่โอมอ่ะ
เอ๊ะของ
ตีเดียวกันเลย
ยอมไหมเฮีย
เออมันตีมันก็เป็นเจตี้ตามรูปนี่แหละว่าเออมันจะมีใครบ้าง
อ๋อตีเดียวกันเลยดีกว่าเออ
อืมเป็นเวเฟอร์
ของลามกต้องห้ามครับโดนประหารแน่นอน
เป็นกระป๋องของรุ่นอ่ะมันจะเป็นเวเฟอร์ แล้วก็แถมของ
เรียกได้ว่า
ของ Battle ก็มีอ่ะที่ผม
ได้ทั้งการ์ดได้ทั้งบัวหวาน
ที่ผมบอกอ่ะพวกแบบการ์ดเวเฟอร์ของ Battle อ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละสภาพเดียวกันเลย
อ๋อมาละ
อ่า มาชิโร่น้องไม่ใส่กางเกงในอ่ะ เป็นความจริงที่มันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
ตามนั้นนะครับ
ตามนั้นนะครับ
นี่ข้างข้างหลังเป็น L2D ของน้องแต่ละคนเหรอ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ใช่
โอ้ ผมนึกว่ามีแค่
ก็ต้อง
อ๋อแม่
ข้างหน้า
ไม่มีครับ
ชี
รอบแรกรอบแรกนม
อ๋อซากุระโกะ
รอบนี้
คาราเมล
คาราเมล รอบหน้าขอสตรอเบอรี่ได้ไหม
ดีมาก
ช็อกโกแลต
ไม่รู้อ่ะซากุระโกะ
อย่าพูดดิแม่งหน้าช็อกโกแลต
ใครเปิดนะพี่
ฮะ
พี่เปิดเหรอ
อ่า
มันคือการอะไรอะพี่
ได้ การสะสมเนี่ย
อาจจะมีครับ
เฮ้ย
ครับผม
อ๋อมาเป็นคู่เลย
เอ้ย ได้แล้ว
มาเป็นคู่เลย
อุ้ย
นางว้าฉันได้แล้ว
ขโมยอสุระ
เฮ้ยไม่เอาห้ามห้าม
ไอ้ยาโดนกูหมดแล้วสินะ
อะไรน้องซิมเหรอ
สิน
มันเท่าไหร่อะพี่
มันกล่องหนึ่งตกประมาณพันสามร้อย
โอ้โห ครบตีแล้วมั้งเนี่ย ตีน้ำชาครบแล้ว
ตีน้ำชาครบแล้วสองคนเคอายังไม่มีตัวตนต่อไป
พี่นัทเขาได้อสุสาเกินผมขโมย
เดี๋ยวจัดให้
ออกมาเร็วเฮ้ย
เกาหลีได้เลยแล้ว
อ่ะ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 
เอ้ย secret secret
เอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่อ่ะซีเคเลย
secret secret
มากับมืออีกแล้ว
อ่ะ
อุ้ยแพ้เชียร์แล้ว
มารี
เฮ้ยโหดี
เดี๋ยวเจ้าของมันยังไม่ได้เปิดเลยเลย
เฮ้ย ได้เสกว่ะ
โอ้ใครไม่รู้
สอบถาม
ครับผม
เล่นๆว่าหน่อยครับอาโกะมีเจ้าของหรือยังอ่ะ
ไม่ได้ตาม
อาโกะ
ใช่
อาโกะจริง ๆ มันออกตั้งแต่บล็อกแรกแล้วครับผม
โอ้ออกแล้ว โอเค
แต่ผมไม่ได้ซ้ำด้วยแหละ
อุ้ยเบสสามด้วย โอเค
มาซ้ำไม่กี่ใบอ่ะพี่อมตั้น
เพราะถ้า มันมันซ้ำน้อยมาก
อุ้ย
อืม
ใครไม่รู้หัวแดง
อ่า จุนโกะจุนโกะ
แล้วตกมาแล้ว
อ่ามินิอ่า ตู้ตี้ ตี้พยาบาลครบแล้ว
หมดละ
อันนี้
อาจารย์ลูกออกมาหน่อยอีกอันหนึ่งจะได้ขโมย
อ่ะ หมดละ
หมดแล้ว
นี่อ่ะสองนี่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำว่ะ
ฮานาโกะ
ถ้ากับว่าซ้ำแค่ตัวเดียว
เหลือฮิฟูมิคนเดียวอ่ะ เออมันมีทั้งหมดสามสิบแบบในชุดสองตอนนี้ก็
ใช่
อ่า
แต่มาสองชุด
เออมันเปิดชุดแรกก็กี่ใบอ่ะไม่ใช่
ใช้การ์ดแถมขนม
เราไม่นับใบซ้ำก็
เฮ้ย ได้ไปนี้นะเดี๋ยวดี
เออสองเอ้ยสิบเก้าใบอ่าได้สิบเก้าคนแล้ว
ว่าได้ทั้งการได้ทั้งเบาหวาน
แล้วก็ได้อโลน่า น่าจะเป็นใบสุดท้ายของ
อะไรนะ ที่นี่เขา
เสก
บล็อก
ไม่ได้แจกแค่โรคไตเขาแจกเบาหวานด้วย
ออกกับมือกูอีกแล้ว เสกออกกับมือกูอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยคนทำออกเลยอ่ะ หลายรอบแล้วอ่ะ
หน้าถ่ายหน้านี่เป็นลองช็อตนะพี่หน้าคนเด็ก
อืม
โอ้อร่อยว่ะ
อืม
หวาน
หวาน แจก
โอ้ยลงหาบอย
ฉันบอกเลย
แจกได้เลยครับ กินได้เลยกินได้เลย ไม่ว่าอะไร กินได้อยู่แล้ว
กินได้อยู่แล้วเพราะว่า
กินได้อยู่แล้ว เพราะว่าผม
เบาหวาน
ผมผมกินคนเดียวหมดไม่หมดอยู่แล้ว
รอ
นัด
คุณ
ขโมย
บอกถ้ากูกินหมดกูโดนตัดขาแน่
กินเลย
เบาหวานและไต
แป๊บนึงลืมนึกก่อน
พร้อมกันในบล็อกเดียว
ตอนเนี้ย ขาหายไปข้างแล้ว ถ้ากูกินอีกหายข้างกูกลายเป็นโกโจแล้ว
เฮ้ย น้ำตากูกินได้สิบเปอร์เซ็นต์เว้ย
เออโห
คำนวณมาแล้ว
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
จ้องตรงนี้ไว้เมื่อไหร่ ออกเมื่อไหร่บอกไปเลยพี่นัทพี่อุตส่าห์ออกเกินเก็บไว้ให้น้องด้วย
ได้ได้ ได้ได้ได้ โอเคครับบล็อกแรกจบไปฮะ
โอเค
เป็นเวเฟอร์พี่ ใช่ ผม
เบาหวานและโรคไต
ไม่
ไม่รู้ว่ากินอย่างเดียว
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวแบ่งกัน เดี๋ยวค่อยไปแบ่งเหลืออีกกล่องหนึ่งครับเหลืออีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวหา หาที่ตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวเจอกันช่วงสอง
เอาหวานครับ
สองสองอย่าง ได้ได้ทั้งหมดเลย
ไม่ไหวอะไปซื้อน้ำแป๊บนึง
หวานเกิน
มันนั่นดิ คราวนี้ทำไมมันเป็นคาราเมลวะ ตอนแรกคิดว่าเป็นรสนมเหมือนคราวก่อน เพราะคราวก่อนเป็นรสนม
อ๋อ
แล้วค่อนข้างดี
นี่เปล่าตามธีมเปล่า
ไม่รู้ดิ หรือหรือมันหรือมันแล้วแต่แพ็กเกจด้วยไม่รู้
ช่วยไหม
น่าจะ
อ่าไม่ได้เลยโอเคครับ อ่ะอ่ะช่วยได้เลยครับ แกะแบบนั้นแหละอ่าใครอ่ะคนแรก
อ๋อ
อ่าฮิโยริโอเค ตีอาเลียสจะครบแล้วอ่ะอ่ะเอามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อาศึกษามาอีกแล้ว
เฮ้ย ตัง
ตังอาศึกษามาอีกแล้ว
เดี๋ยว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 ถ่ายรูปรวม
ครับครับอาศึกษาได้มาสองใบแล้ว
ได้เลย ตามคำขอ
อ๋อได้มันเพิ่มไป
อ่า อ่าโอเค เป็นรูปนามิสะอ่าโคฮารุซ้ำนี่เริ่มซ้ำเยอะแล้วเนี่ยพอเปิดบล็อกแรกไปมันก็จะเริ่มซ้ำเยอะขึ้น
โอ้ย
ตอนแรกอะนั่ง
อ้าว
พอดูไปดูมา
อ้าว secret อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยตัง secret ออกอีกแล้ว
นี่เก็บแตกง่ายจัง
ใบสุดท้ายไม่รู้ดิบางทีบางบล็อกก็ไม่มีให้
เฮ้ย
อ๋ออย่า
อ๋อโอเคครับ ผมขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยทำไมอโลนาออกง่ายอย่างวะเนี่ย ออกซ้ำด้วยนะประเด็น
จะกินเยอะเกินไป
นี่ไง
เกลืออยู่นี่ไง
เออ
ว่าอ๋อเออเอาไปบูชาได้ว่า เออนี่
อ่ะซ้ำไหม
อ่าอาคาริอาคาริอ่าซ้ำซ้ำ
อีกแล้ว
จังหวะนี้ต้อง
ฮารุนะยังไม่ออกเลยอ่ะ ยังไม่เห็นฮารุนะเลย ตอนนี้ผมยังไม่เห็นฮารุนะเลยนะ
อ๋อนี่
อ่าอาซึโกะอ่ะ
ไออาสโกะ
เสียดายทำไมเป็นรูปใส่หน้ากากแค่นั้นแหละ แต่รูปข้างหลังสวยสุดอยู่
ถอดหน้ากากไง
น้องต้องถอดหน้ากาก แต่ไม่เอาหน้ายิ้มแบบนั้นนะ
เฮ้ย
เนี่ยอ่ะ
มิกะอ่าซ้ำ
อ่ะ แม่ชีหลมตีแม่ชี
อ่าอันนี้ได้แล้ว
ซ้ำโอ้ซ้ำเยอะเว้ย
แม่ชีสายบาป
ซ้ำเยอะรอบนี้ถือว่าแตกหนักอยู่ เพราะว่า
แม่ชี
อ่ะฮิฟูมิมาพอดี
มาสองใบใหม่
ภาพที่คนเห็นก็ต้องเข้าใจเขาเกกัน
อ่ะ
อ่ะมาพอดี
อ่ะ พอดีเลย
เออฮารุน่ามาพอดีกำลังถามหาอยู่เลย
นี่
เซนะ
ใบสุดท้าย
ใช่เปล่ายังเหลืออีก
อ้อยเลย
แม่
อ่ะออมิเน่
อ่า
รถพยาบาล
ครับผม
ซ้ำแล้ว
รถพยาบาล
โอเคครับผม
อ้าว
ครับ อ๋ออิจิกะเออ ลืมเลย
ครบตี
เอ้ยยังเหลือเนี่ย
เอาซองสุดท้ายซองสุดท้าย
ตอนนี้ยังเหลือคนเดียวอ่ะ
เอ้ยวันเหลือคนเดียวอ่ะ
เรลุงิ
เอ้ยเหลือคนเดียวอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
ใช่เปล่าอ่ะ
ไอ้เปล่าวะ
ไม่รู้ว่ามันมีรูป secret เยอะอะ
เออเนาะไอ้ อันนี้เกลือของแท้เกลือ
ลูกมารัวๆเลย
เนี่ย อ่าลุ้นกันลุ้นกัน
ใบสุดท้าย โอ้ไม่ใช่ว่ะ
อ่ะเอาเฮ้ย
อโลน่า
ไอ้เหี้ยไอ้ตังเอารถเอามาสองใบ
What the fuck อากาศสุนุงิตัวเดียวอ่ะ
ไอ้ตังอันเนี้ยคือเกลือของแท้
อ่ะวางหน่อยวางหน่อยวางหน่อยโอเค
ไอ้เหี้ยสเกลสองใบ
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปรวมสองครับผม ขาดแค่หนึ่งคนคือสลุงิครับที่เหลือครบหมดตั้มก็มีขอบคุณครับ อ่า เป็นรูปอีเวนต์ แล้วก็มีมิกะ มีคอนรุคาซึมิ อ่าอาโรน่าสอง <laughs> อ่ามีอาซึสะเดี๋ยวเจอแบ่งให้ทีมไปครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
งงมากเลย
เจอกันคราวหน้าครับ ถ้ามีบล็อกใหม่ ก็ขอให้เบาหวาน ไม่ ไม่เอาเงินดิ ขอให้ทุกคนไม่เป็นเบาหวานครับ อย่าลืมฉีดอินซูลินด้วยครับ ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยเกือบสำลักไอ้เหี้ย
เอ้ยทีมงานกูเขาจะไปแล้วเนี่ยไม่พูดว่าขอให้เบาหวานมีแก่ทุกคนเนี่ย ไม่ดีนะ
ขอให้เบาหวานเพราะทุกคนเก็บของ
กลับบ้านเถอะ โอเค
ตรงนั้นเบาหวานเป็นยังไงบ้างครับ เทียบเลยครับ
เออพอแล้วพอแล้วไปครับผมบ๊ายบาย